แป๊บนึง
<laughs> ไอ้เหี้ยถ้ามัน
โอ้โอ้
ไปละ เปิดพลังอีกละ
เอ้า แต่มันไม่เอากูกูบอกให้
มันก็แบบเออให้ไงให้ไง เห็นคน เอ เอฟ เค เขาก็ไม่เอาไง มันเสียศักดิ์ศรี
เดี๋ยวก็ทำดีนะไอ้ตัวเนี้ย
เออมันเสียศักดิ์ศรีก็คือมันเก่งพออ่ะเข้าใจไหม ไม่ต้องไม่ต้องฆ่าคน เอ เอฟ เค เครื่องเสร็จแล้วนะ
กูโดนละกูโดนละ
มันวิ่งแล้วเหรอ อ๋อไอ้เหี้ยเจ๊ตัวเดิม <laughs> เฮ้ย
ไม่โดนไม่โดนกูพูดไปอีกแล้วแหละไม่โดนเอ้ย กูปั่นเครื่องอยู่
ไอ้เหี้ยกระต่าย หน้ากูเลย อ๋อ มันเป็นลีเจียนกระต่ายเพื่อน ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียกระต่ายอะไรวะเนี่ย
เออ ยังไงครับยังไงครับคู่นี้
หากูไม่เจอหากูไม่เจอ
รอดหรือจะร่วง
ขวยเอ้ยล้มล้มว่าวไปที
หามึงมันหามึงอยู่
เออ
อ๋อคอยลมบ้านเล็กก็พอ วิ่งฉีกออกมาเลย เออวิ่งฉีกมา
ฉีกแล้วฉีกแล้ว ตามกูยับตามกูยับตามกูยับ
มึง ไปไอ้เหี้ยยืนขึ้นนะ มา
เอ้ยเอ้าทำไมกูไม่ล้มวะ
ใช้มันใช้อันติมันใช้อันติมันใช้อันติอันติมันอ่ะเวลามันมันมันล้มเลย
ยังไงล่ะไอ้เหี้ย กูแรงต่ำแต่กูก็จุกเด้อ เฮ้ยกูจะตายแล้วเพื่อน
ยังบอก
กูต้องทำไงอ๋อฟื้นฟูตัวเองใช่ไหม
แรงแดงนะอย่ามาดูถูกแรงดูนะ ไปบ้านฟ้านะเพื่อน
มึงมึงขยันเล่นเล่นยังวะไอ้เหี้ย
เล่นวันละสามสี่ตาเอง
เฮ้ยโทเทมไฟอยู่ข้างตู้เลย
เล่นวันละสามสี่ตา
มัน มันต้องทำยังไงนะไอ้เครื่องหาเนี่ย
ไหน
ไม่ไม่ไอ้ perk เหี้ยนี่ต้องทำยังไงนะให้
ไอ้เหี้ยมึงกูล้ม
ให้มันใช้ได้กูแกะโทเทมไฟอยู่
ล้มกูล้มกูล้มกูยอมล้ม กว่าพับไม้บ้านฟ้า เล่น มึงรอช่วยกูเลยนะเอ้ยมึงไม่ต้องบล็อกมึงกลับไปให้มันตีฟรีนะ รอรอ
โอ้ยเหี้ยตรงนี้นี่ว่าไอ้สัตว์
เดี๋ยวมันจะตีมึงแน่ มันตีมึงแน่มึงมีไม้บ้างตรงนั้นอ่ะ
ไม่มีไม่มี
เพื่อนช่วยละ
กูเล่นไปหมดแล้ว
เป็นกระโดซิมัส ไล่แทงยับเลยวะ ไอ้เชี่ยเครื่องนี้โอ้โหมันเอาอันนี้มาเพื่อนรถเครื่อง ปั่นทิ้งไว้แล้วไม่ได้กลับ
ไอ้พวกเฮียนี่แรงสูงกันหมดเลยว่ะกูดูจากธงละกูน่าจะแรงต่ำสุด
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยมองกูมองกูมองกู นี่ไอ้ควายว่าวไปทีวู้ฮู้
เอาวะ
โอ้กูล้มไม้ประทันวู้
เอา โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยอยู่
กูปั่นเครื่องนะเดี๋ยวกูปั่นเครื่องนะ เดี๋ยวเราช่วย
กูปั่นไปได้โอเคอยู่ โดดตู้แม่งใช้ยังไงวะ
ต้องเข้าตู้ก่อนหนึ่งประมาณสามวิ ถึงจะปั๊มตู้ได้
โอ้ ผีก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะพูดจริง
โอ้หรอกแค่ชุดมันสวยเฉย ตัวอะไรไหม
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย
ตายเลยนะ เขาจะกลับมานะนาย ได้เขากลับมาไป
มึงทำไงวะ
มึงจะ มึงตรงนั้นมันไม่มีที่เล่นมึงอย่าเพิ่งไปดิ
มึงทำไง
อ้อมมา
<laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อีอะไรเนี่ย อะไรของกูวะ อะไรเนี่ยโอ้โห มันมีมันมีอะไรวะอะไรไม่รู้อะถ้าเข้าตู้แล้วมันจะแบบ สถานะอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้เพื่อนมีสปรินต์ป่ะ มามาคิวเสร็จก็มาช่วยผมต่อนะ คือถ้ากูเข้าตู้ปุ๊บเนี่ยมันจะติดไอ้ตีทีเดียวล้มเว้ย
ทำไมวะ
ไม่รู้มันน่าจะเป็น perk มันอะ
มันกลัวกะเออมันไปหาพวกมึงอะ อย่าเก่งเกิน ยังไม่ได้เช็คหน้า stream เลยสวัสดีครับสวัสดี
มันไปหามึงระวังนะมันไปหามึงนะ
เออมาละ
ก็โดดตู้ไม่ได้ใช้อ่ะผมพูดจริง
อืม
มาทำเผือกเลยนะ
คิดว่า
เครื่องต่อเลยละกันปั่นเครื่องต่อเลยที่เดียว
เฮ้ยหากูใหญ่หากูใหญ่
เฮ้ยเชี่ยปั่นแตก
โอ้ยเฮียโดนอยู่ว่ะ
โอ้ อัพไม้อ่ะเพื่อน
ไม่ได้พับไม่ได้พับไม่ได้พับ แต่กำลังจะพับละจังหวะเนี้ย ตันหน้าไปที โอ้โห
เอาวะ
เทรดกูหน่อยดิเฮีย
มีแต่ไอ้ไอ้ตัวนั้นตัวเดียวอ่ะไอ้เดวิดอะเทรดได้
โอ้ยเฮียเบ้าทำเบ้า
ถ้ามันวิ่งอ่ะมันจะแทงไม่ล้มนะ ไม่รู้สึก
วู้ฮู้ มันไม่วิ่ง
เครื่องนี้จะเสร็จแล้วนะ
กูแตก
มึงล้มหลังหลัง
กูแตก
มึงใช้ไม้บ้านฟ้ายัง
ไอสัตว์ไอสัตว์
เล็ก
ไม่แน่ใจวู้ฮู้
เออ
วิ่งต่อเว้ย
อะไรอ่ะมึงเอาแทงหลังมาเหรอ
ไม่ไม่ไอเฮียนั่นส่องไฟให้กู
เอา
เฮ้ยโอ้กูจะล้มไหมไอ้เฮียมันมี spacebar
แล้วนะหนึ่งเครื่อง ตัวเปิดแล้วนะ
ยัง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 เพื่อนเพื่อนพร้อมซับเออ
กูเปิดประตูรอเด้อเปิดประตูรอเด้อเปิด
เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงไม่ช่วยกันเลยเหรอเฮ้ย
ครับ
ไอ้พวกนั้นยังไม่เคยโดนเลยนี่มันน่าจะมาช่วยได้นะเอาจริง
ได้ดิเดี๋ยวมันจะไปช่วย ไหนเพื่อนกำลังไปมันเฝ้าปะ
ไม่เฝ้านะไม่เฝ้าไม่เฝ้า
เดวิดกำลังไปนะ
เปิดเลยเปิดเลยประตูอะ
รู้อยู่มึงว่ากูอยู่ตรงไหน ให้มันเลยนะ
กำลังไป
เอ้า ไปอ่ะทำไมเพื่อนอ๋อ เพื่อนเพื่อนมึงมึงวิ่งมาตรงหน้าประตูดิมาฮิวกูหน่อย ฮิวเลยนะ
มึงไม่เปิดให้เสร็จวะ
มึงอย่าถ้าเปิดเสร็จเดี๋ยวเราเผื่อเราจะ มึงอย่าเพิ่งมึงฮิวตัวเองก่อนเดี๋ยวเราไปช่วยนั่นก่อน เราค่อยเปิดเพราะว่ากูเปิดเก้าเก้าไปแล้ว โทษกูมัวแต่ดูตีนดูมันกัด
ไม่ได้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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเล่นแล้ว ถอยก่อน ถอยทับก่อน น่าจะไปช่วยละคนหนึ่ง แอบไปนะ เดี๋ยวมา
กูออกแล้วนะกูออกแล้วนะกูออกแล้วนะ
ออกเลยเหรอ
โอ้กูจะตายแล้วเพื่อนอีกเฟสเดียวเนี่ย มึงก็รู้กูทำอะไรไม่ได้แล้ว
ก็จะตายแล้ว ออกเลยออกเลย เฮ้ยมันดักกู เห็นกูได้ไงวะไอ้
ไปแล้วกูอี
ร่วงแล้ว ยากก็เสือกไม่ใช้กูไอ้เหี้ยเจริญพรและโยม มันกะฆ่าคนนึงอ่ะถ้ามันฆ่าไม่ได้อ่ะรู้งี้กูออกเลยว่ะกูเฟสท้ายแล้ว
โอ้มือเจ็บหมดเลยว่ะ
หลุดหลุดหลุด เฮ้ยไม่หลุดแล้วอ่ะ โอ้โหไม่หลุดว่ะเพื่อน
ไปหมดแล้ว
ว้า ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
พวกมึงได้ปั่นเครื่องอ่ะ กูไม่ได้ปั่นเลยเครื่อง
เครื่องนึงนี่
เครื่องเดียวไอ้เหี้ย
ปั่นสอง
แม่งวิ่งทั้งเกมเข้ามาก็ให้กูวิ่งเลย
กูก็ได้ เออแรงลมวะเนี่ย โอ้บวกด้วยนะ บวกด้วยที่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน หมื่นแปดถ้ากูบวกห้าพันก็ประมาณสองหมื่นสองหมื่นสอง